แต่เวลาอธิบายมันอันนี้มันณจุดนี้กับ
ผม ผมว่าคุณต้องเข้าใจหลักการของบัญชีก่อน ลงรายวันต้องออกไปยังบัญชีแยกประเภท บัญชีแยกประเภททำขึ้นมาเพื่ออะไรไหนตอบก่อน
เพื่อรวม
จำแนก จำแนกใช่ไหมเมื่อวานเราเราเรียนเรื่องหัวข้อจำแนก คือบัญชีแยกประเภทคือการจำแนก จำแนกเพื่อหายอดคงเหลือในแต่ละชื่อ จำแนกเพื่อหายอดคงเหลือในแต่ละชื่อ ก็ปี เอ็กซ์ หนึ่ง คุณคุณลงด้วย สามหมื่น ตัวนี้เนี่ย คุณลง สามหมื่น ตัวนี้ คุณลงตัวนี้ สามหมื่น ไอ้ปี เอ็กซ์ ห้า เนี่ย คุณก็ลงมันอีก สามหมื่น อ่ะ มันก็ไปรวมกับของเก่าอีก สามหมื่น ไง
อ๋อรู้
รู้หรือแกล้งรู้
รู้
รู้ เออ มันก็ไปรวมกันเนี่ย มันชื่อเหมือนกัน มันก็ไปรวมกันดิ ส่วนไอ้ตัวค่าเสื่อมราคา ผมไม่ได้ถาม คราวนี้ไอ้ค่าเสื่อมราคาเนี่ย ค่าเสื่อมราคาของ ปี เอ็กซ์ สี่ มันก็เป็นค่าใช้จ่ายของ ปี เอ็กซ์ สี่ แล้วมันก็จะถูกปิดบัญชีรับรู้ไปเข้างบกำไรขาดทุนจบกันไป ปี เอ็กซ์ ห้า ก็จะมีค่าเสื่อมราคา สามหมื่น ก็รับรู้เฉพาะปีของมันก็จบกันไป แต่ค่าเสื่อมสะสมมันไม่ใช่หมวดที่ห้าไง มันเป็นหมวดที่หนึ่ง มันก็เลยจะต้องมียอดยกไปยกมาระหว่างปี เอาเรื่องไหนต่อ บันทึกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ ผมจะถาม คราวนี้ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ ตัวอย่างที่ยากขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คือว่า ถ้าไม่ได้ซื้อวันที่หนึ่งมกราคมอะ ไปซื้อวันที่หนึ่งสิงหาคม เอาไปซื้อในวันที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องท่องเดือนมากนะ นะ ไปซื้อหนึ่งพฤศจิกายน คิดค่าเสื่อมราคา ปี เอ็กซ์ สี่ กี่บาท กี่เดือน ปี เอ็กซ์ สี่ กี่เดือน สองเดือนนะ พฤศจิกาจนถึงธันวาใช่ไหม ใน ปี เอ็กซ์ สี่ ก็คือ สองเดือน เพราะมันอยู่กับเราแค่สองเดือน เราจะไปคิดค่าเสื่อมราคาเต็มปีได้ไง ค่าเสื่อมราคาคือมันอยู่กับเราช่วงอายุเท่าไหร่ก็คิดตามนั้น มันอยู่กับเราสองเดือนนี่ เดือนสิงหามันอยู่กับเรายัง ยัง ก็มันอยู่กับเราแค่พฤศจิกาและธันวาในปี เอ็กซ์ สี่ ก็แค่สองเดือน หนึ่งปี สิบสองเดือนคือ สามหมื่น ใช่ไหม แต่เราต้องการแค่เพียงสองเดือนก็คูณสองหารสิบสอง ได้ละ ห้าพัน อ่า ห้าพัน ห้าพัน แล้วลงบัญชีไง ค่าเสื่อมราคาในปี เอ็กซ์ สี่ ก็ลงเงี้ย อันนี้คือ ห้าพัน อืม ปีห้าได้ป่ะ
สามหมื่น
ก็สามหมื่นเพราะปี เอ็กซ์ ห้าเป็นไงปี เอ็กซ์ ห้า ปี เอ็กซ์ ห้ามันอยู่กับเราตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมของปี เอ็กซ์ ห้าใช่ไหมมันอยู่สิบสองเดือน สิบสองเดือนก็สามหมื่นเหมือนเดิม มันจะต่างกันแค่ตรงปี ตอนแรกที่ได้มามันได้ไม่เต็มปีนะเราก็เลยต้องคิดแค่เพียงสองเดือนเฉพาะเริ่มแรกงั้นถามต่อ จากโจทย์ข้อนี้คิดค่าเสื่อมราคาจนถึงปีไหน ปี เอ็กซ์ แปดป่ะ
ปี X แปด X X เจ็ดเดือนมย
เฮ้ย จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนอายุมันเท่าไหร่ อายุมันห้าปีห้าปีกี่เดือน
ห้าปี ห้าปี
หกสิบเดือน ถูกป่ะอ่ะง่ายๆห้าปีหกสิบเดือน ก็ไอปี เอ็กซ์ สี่ คุณได้แค่สองเดือน ปี เอ็กซ์ สี่ สองเดือนป่ะ ปี เอ็กซ์ สี่ สองเดือน ปี เอ็กซ์ สี่ สองเดือน ปี เอ็กซ์ ห้า กี่เดือน สิบสองเดือน ปี เอ็กซ์ หก สิบสองเดือน ปี เอ็กซ์ เจ็ด สิบสองเดือน ปี เอ็กซ์ แปด สิบสองเดือน รวมกันได้หกสิบเดือนนะ
อย่าง
อย่างมันต้องให้มันได้หกสิบเดือนก็มันห้าปีไง
อ๋อ
ดังนั้นมันก็จะมันก็จะต้องไปถึงปี เอ็กซ์ เก้า อีกสิบเดือน ดังนั้นปี เอ็กซ์ เก้า ต้องลงค่าเสื่อมราคาเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าตอนต้นมันไม่เต็มปีไง ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน ใช่ป่ะ ผมไม่ต้องคำนวณเลยมันต้อง สองหมื่นห้าพัน แน่เพราะว่าต้นกับปลายมันต้องสิบสองเดือนรวมกันอันนี้ ห้าพัน อันนี้ก็ต้อง สองหมื่นห้าพัน รวมกันเป็น สามหมื่น อย่างเงี้ย นี่ตอนอาจารย์ก็สอนว่าให้คำนวณเป็นวันป่ะ
เขาให้คำนวณเป็นเดือนนะผมเคยถามแล้วเขาบอกว่าถ้าคำนวณเป็นวันมันจะผิดทศนิยมเขาให้คำนวณเป็นเดือน
อ๋อคำนวณเป็นเดือนก็ตามที่ผมอธิบายมีแค่นั้นแหละ เฮ้ยแล้วเขาให้เราลงการขายไหมมีสินทรัพย์และขายป่ะ ผมไม่ถึงขั้นนั้นนะ แค่ปรับปรุงเฉยๆ
ใช่ เดี๋ยวนะเรียน
ไม่ต้องไม่ต้องอธิบายแล้วผมรู้ผมอ่านหนังสือผมก็เห็นแล้วว่ามีแค่นั้นแหละ ไม่มีปัญหา เฮ้ยอ๋อมีจากน้ำด้วย ไม่มีอะไรนะ
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
หมดแล้วอันเนี้ยค่าเสื่อมราคามีแค่นี้
ค่ะ
แล้วของผมบ้าง
ขอไข่
อืม ค่าเสื่อมราคามีแค่นี้เรื่องของค่าเสื่อมราคาว่าได้ต้นปีได้เต็มปีได้ระหว่างปีอะไรแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดไม่คำนวณเป็นวันก็ง่ายแค่นี้เนื้อหาแค่นี้ค่าเสื่อมราคา
คำนวณเป็นวันจะหมด
หรือมันมีอะไรเพิ่มอีกไหมฮะแต่ดูจากเนื้อหาไม่มีอะไรนะ
อาจารย์ครับแล้วสินทรัพย์กับทรัพย์สินนี่มันต่างกันยังไงครับ เหมือนกัน
มันถ้าเกิดเอากันแบบจริงๆเลยนะ เอาแบบทั่วไปเราก็จะบอกว่ามันเหมือนกัน สินทรัพย์ทรัพย์สินนะ เราก็มักจะบอกว่าเหมือนกันรวมทั้งผมใช้ในชีวิตประจำวันของผมนะผมก็จะบอกว่าสินทรัพย์ทรัพย์สินมันก็ความเดียวกันแหละ สินทรัพย์กับทรัพย์สิน อืมอย่างเงี้ย สินทรัพย์ กับ ทรัพย์สิน เอ่อในสินทรัพย์เนี่ยเรามักจะพูดในชื่อของนักบัญชีนักบัญชีเนี่ยจะพูดว่ามันคือสินทรัพย์ นะสินทรัพย์ประกอบด้วยอะไรบ้างเมื่อวานเรียนกันมา สินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนใช่ไหมก็พวกที่ดินอาคารและกรนะ ใช่ป่ะแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะของบัญชีมันก็คือสินทรัพย์ไม่มีตัวตน ไอ้สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนเนี่ย เออมันเป็นมันเป็นไม่หมุนเวียนอยู่แล้ว มันจะมันจะเกิดขึ้นในทางบัญชี ในทางคำว่าทรัพย์สินเนี่ยมันจะไม่มี นะความต่างกัน หรือในทางบัญชีบอกว่ามีลูกหนี้ แต่ในทางทรัพย์สินบอกไม่มีลูกหนี้ลูกหนี้ไม่มี แปลว่าทรัพย์สินเนี่ยก็จะไม่มีลูกหนี้กับสินทรัพย์ ไม่มีตัวตน ทางบัญชีมันครอบคลุมเยอะ เพราะต้องลงบัญชีโชว์ฐานะของงบการเงิน เนี่ยความแตกต่างของทรัพย์สินกับสินทรัพย์แต่โดยทั่วไปถ้าไม่พูดอะไรมากผมก็ยังพูดทับศัพท์เลยทรัพย์สินสินทรัพย์อันเดียวกัน แต่นักบัญชีเรียกว่าทรัพย์สิน นักกฎหมายเรียกว่า เอ่อนักบัญชีเรียกว่าสินทรัพย์นักกฎหมายเรียกว่าทรัพย์สิน คืออย่าไปซีเรียสมากเลย <laughs> คือมันเป็นของมีค่าพอแล้ว อ่า จบแล้วนะสินทรัพย์ถาวรเรื่องค่าเสื่อมราคา ต่อไปเรื่องการตัดจำหน่ายไม่ไม่ออกแล้วไม่ต้องพูดนะผมไม่พูดนะ การตัดจำหน่ายการตัดจำหน่ายคืออะไรก็คือการตัดสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะ ส่วนมูลค่าสูญสิ้นก็ไม่ไม่เรียนใช่ไหมไม่ออกผ่าน นี่อะไรเรียนวัสดุใช้ไปโอ้วัสดุใช้ไปหนังสือนะง่ายมากเขียน เขียนแบบง่ายไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เขียนง่ายคือว่าสบาย วัสดุสิ้นเปลือง วัสดุสิ้นเปลืองคืออะไรวัสดุสิ้นเปลืองคือ เฮ้ยคุยอะไรเนี่ยเมื่อวานนะ สินทรัพย์ที่มีอายุการใช้งานเท่าไหร่
น้อยกว่าสองปี
ไม่เกินปี
สองเดือน สองปีเฉยเลย
วัสดุสิ้นเปลืองคือใช้แล้วหมดไปภายในปีเดียวเราเรียกว่าวัสดุสิ้นเปลือง เออวัสดุสิ้นเปลืองก็ หนังสือเล่มนี้นะตอนซื้อมาก็บันทึกเป็นสินทรัพย์ แล้วก็ สิ้นปีก็มาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายแค่นั้นเอง หลักการอย่างเงี้ยให้เรารู้นะมันก็จะบอกว่าวัสดุ ยกมามีเท่าไหร่สมมุติว่ายกมามีห้าร้อยบาท เช่นมีปากกายังลบไว้นะครับมีอยู่ห้าร้อยบาทตอนต้นปี ยกมาใช่ไหมแล้วก็จะบอกว่า ซื้อเพิ่ม เท่าไหร่หนึ่งร้อย แล้วก็จะบอกว่าสิ้นปีตรวจนับ เหลือสองร้อยบาท โครงสร้างมีแค่นี้ โครงสร้างมีแค่นี้ของเก่ามีเท่าไหร่อันนี้คือของเก่า ของเก่ามีเท่าไหร่ซื้อเพิ่มอันนี้เพิ่ม อันนี้เหลือ ในหัวข้อนี้เราต้องการรู้แค่เพียงแล้ววัสดุที่มันใช้ไปมันใช้ไปเท่าไหร่ อยากจะรู้มันใช้ไปเท่าไหร่มันถูกใช้ไปเท่าไหร่ มันถูกใช้ไปแปลว่าหมายความว่าไงมันถูกใช้ไป มันหายไปอ่ะมันก็คือถูกใช้ไป นะผมมียางลบก้อนหนึ่งมัน <laughs> ก้อนเต็มๆพอสิ้นปีมันเหลืออยู่นิดนึงไอ้ส่วนที่หายส่วนที่หายไปก็คือใช้ไปใช่ปะเนี่ยความหมายเดียวกันเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่คือมันใช้ไปเท่านั้นเมื่อมันใช้ไปเท่านั้น บันทึกเป็นค่าใช้จ่าย เข้าใจป่ะไอ้เงี้ยหมึกมีหมึกเต็มหลอดเลยนะ พอผมสอนเสร็จแล้วมันเหลืออยู่แค่แค่เนี้ยเหลืออยู่นิดเดียว แปลว่าเนี่ยใช้ไป ไอ้ส่วนที่ใช้ไปเนี่ยบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย อ่ะอันนี้รู้ไหมใช้ไปเท่าไหร่ ต้นปีมีห้าร้อยซื้อเพิ่มหนึ่งร้อยเหลือสองร้อย ใช้ไปเท่าไหร่
สี่ร้อย
ใช้ไปสี่ร้อยรู้ได้ไงใช้ไปสี่ร้อย มันหายมันหายไปสี่ร้อยถูกป่ะก็ทั้งหมดมีหกร้อย หกร้อยลบสองร้อย หก หกร้อยแล้วเหลือสองร้อยแปลว่ามันใช้ไป สี่ร้อยบาท แค่นั้นเองใช้ไปสี่ร้อยทำไงลงบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไปเลย ก็เดบิต วัสดุใช้ไป สี่ร้อยเครดิตวัสดุ สี่ร้อย เนี่ยปรับปรุง ปรับปรุงสามสิบเอ็ดธันวาคม ลงอย่างนี้ตายตัว คุณเข้าใจป่ะอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะหมวดที่ห้าลงด้านเดบิต อันนี้คือ ลดยอดสินทรัพย์ลง จากเดิมมันมีเท่าไหร่อ่ะเดิมมันมีเท่าไหร่เดิม ถ้าผมออกบัญชีเพศนะ วัสดุเนี่ยยกมาต้นปีมันมีห้าร้อย ซื้อเพิ่มมันก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยด้านเดด้านเดียวกันนะตอนซื้อเพิ่ม ตอนซื้อเพิ่มอ่ะเราเดบิตด้วยวัสดุไง และเครดิตด้วยเงินสด เนี่ยเนี้ยมันก็วิ่งมานี่ไงเดบิต หนึ่งร้อยเนี่ยก็วิ่งมานี่ มีหกร้อย แต่ตอนตรวจนับบอกมีสองร้อยอ่ะล็อกไว้เลยว่ามันเหลือสองร้อย แปลว่ามันจะต้องถูกใช้ไปสี่ร้อย หกร้อยลบสี่ร้อยเหลือสองร้อย ถ้าเกิดไม่เข้าใจนี้ไม่ต้องสนใจมันเอาแค่นี้พอ เอาสองตัวนี้รวมกันหักไอ้ที่เหลืออยู่เป็นใช้ไปแล้วลงเหรียญนี้ไปตัวหนึ่ง
ก็จากว่า ปี ห้านะคะ
แค่นั้นเอง